สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาทุกท่านไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนามาดูกันนะคะว่า เราเอ่อชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ ควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญด้านใดและมีอะไรที่จะต้องระมัดระวัง หรือมีอะไรที่ควรที่จะสนับสนุนมาดามขออนุญาตชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญด้านใดและมีอะไรที่จะต้องเกิดขึ้นบ้างกับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภมาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง จะใช้ศาสตร์ไพ่บัตรกรรมการในการ เปิดเอ่อเสริมพลังบวกรับพลังบุญ ไพ่ใบแรกของชาวราศีพฤษภ โอ้เขาบอกว่างานดีเลยทีเดียวนะ ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤศจิกายน งานเยอะงานเข้ามาเติม เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนก็เรียกว่างานเข้ามาดีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น เรื่องงานแล้วบางทีอาจจะไม่มีไม่มีเวลาวุ่นวายกับเรื่องความรัก มัวแต่วุ่นวายกับเรื่องงานอยู่ ต้องเคลียร์งานให้ทัน ต้องทำให้ทัน จัดสรรเวลาให้ดี ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่างานของคุณเนี่ยอาจที่จะต้องทำแบบชนิดที่เรียกว่ามีคู่แข่ง แต่เป็นการที่เรียกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ ต่อให้คุณมีคู่แข่ง คุณก็สามารถที่จะเอาชนะ คนอื่นได้ ด้วยการที่ถ้าเกิดบางทีงานของคุณอาจจะไม่ได้ทำคนเดียว อาจจะทำเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่เป็นคณะ สามารถนำทีมไปสู่ชัยชนะได้ด้วยการที่ พวกเอ่อ คนที่อยู่ร่วมทีมของคุณ เขามองเห็นศักยภาพในความเป็นผู้นำของคุณจะทำให้คุณได้อาจจะได้ถูก เอ่อ ถูกคัดเลือกนะคะ ถูกคัดเลือกให้เป็นหัวหน้าทีม ให้เป็นคนคอยจัดการ ให้เป็นคนบริหารทีมก็ได้นะคะ ในไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ ราชินีดาบ ราชินีดาบเขาบอกว่าจริงๆแล้วน่ะทำงานเป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่เป็นคณะก็จริง แต่การตัดสินใจเนี่ยมันขึ้นอยู่กับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภคนเดียวนะ คุณจะเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ และเป็นการตัดสินใจที่ได้อย่างเด็ดขาดและประสบความสำเร็จ บางคนถ้าใครทำงานประจำใครทำงาน ราชการอยู่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งสูงๆ จากการที่คุณเป็นคนที่มีฝีมือในด้านการทำงานค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เอ่อ Emperor นะคะไพ่ Emperor อุ้ยดีนะไพ่ Emperor ถ้าพูดถึงเรื่องด้านหน้าที่การงานต้องบอกเลยว่า ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี้ยเขาบอกว่าคุณดูโดดเด่นมาก การงานโดดเด่น การงานงานเข้ามาตึมนะคะ แล้วก็มีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้เลยนะคะ บางคนเนี่ยถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเขาเรียกว่าธุรกิจของคุณน่ะ จะโดดเด่นเหนือคนอื่น แต่ถ้าทำทำอาชีพอิสระต่างๆ เขาบอกช่วงนี้เป็นช่วงที่ดูมีอำนาจวาสนาบารมีนะ จะมีงานมีเงินเข้ามาอยู่ตลอดเวลา การงานมั่นคง การเงินมั่นคงมากยิ่งขึ้น แต่เรื่องความรักเนี่ยอาจที่จะยังไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่นัก อาจจะวุ่นวายอยู่กับเรื่องการงานซะมากกว่า ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าแหมพอไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายน คุณน่ะสนใจเรื่องการมีชื่อเสียงมากกว่า อยากจะเป็นที่ยอมรับของคน อยากที่จะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียง ถ้าคุณประพฤติดีทำดี ไม่ออกนอกลู่นอกทาง ซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมา บอกได้เลยว่าคุณมีชื่อเสียงโด่งดัง งานของคุณเข้าตรึม แต่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับในมุมกลับกัน ใครที่ทำอะไรชอบตุกติกหมกเม็ด ทำอะไรเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นจะถูกเปิดโปงนะคะ จะถูกเปิดโปง จะเสื่อมเสียชื่อเสียงได้จากการกระทำของตัวคุณเอง ถ้าไม่รีบแก้ไขซะก่อน ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนสิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนชาวราศีพฤษภถึงแม้การงานจะดูดีจะดูโดดเด่นแต่ต้องระวังคำพูดคำจาที่คุณอาจจะพูดจาตรงไปตรงมาเกินไป ขวานผ่าซากเกินไป ก็จะทำให้คุณเดือดร้อนเพราะคำพูดของตัวคุณได้ ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าได้ไพ่ห้าเหรียญไพ่ห้าเหรียญในที่นี้ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี้ยถึงแม้ว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภบางคน คุณอาจที่คุณเป็นคนที่รักครอบครัว ไม่ใช่บางคนอะราศีด้วยราศีพฤษภคุณเป็นคนรักครอบครัว ใครที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็จะรักครอบครัวของตัวเอง ใครที่ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้มีครอบครัว คุณก็จะรักคุณพ่อคุณแม่ รักคนภายในครอบครัวเดิมของคุณทำทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัวถึงแม้จะเหนื่อยยาก ถึงแม้จะลำบากนะคะ หรือแม้บางทีบางคนนะมีครอบครัวของตัวเองแล้วทำงานเพื่อคนในครอบครัวแต่ก็ยังมีคนมาขอความช่วยเหลือ ถามว่าช่วยไหมคุณก็ต้องช่วยตามอัตภาพ ถึงแม้จะอยากจะปฏิเสธแต่ก็ปฏิเสธไม่ออก ยอมเหนื่อยยากยอมลำบาก เพื่อคนในครอบครัวและคนที่คุณรักนะคะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ การเงินก็ยังไม่ได้จัดว่าดีมากนะ ยังชักหน้าไม่ถึงหลังสักเท่าไหร่ ตำแหน่งต่อมาได้ไพ่ สามไม้เท้า สามไม้เท้าเขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่มีเกณฑ์ของการที่อยากจะออกเดินทาง บางคนมีเกณฑ์ของการเดินทาง บางคนมีเกณฑ์ของการที่จะทำงานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดคำจา หรือบางคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องขีดขีดเขียนเขียนต่างๆ งานเข้ามาตึมเลยทีเดียว แต่การเงิน ถึงแม้งานจะเข้ามาตึมงานจะเข้ามาเยอะแต่เงิน เงินมันได้น้อย ได้ค่าตอบแทนน้อย ได้ค่าตอบแทนบางทีมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มกับค่าเหนื่อย แต่ก็ต้องทำไว้ก่อน เอ่อ กำขี้ดีกว่ากำตดนะคะบางคนก็มีเกณฑ์ของการเดินทางทำให้ ค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือรายรายรับรายจ่ายต่างๆ ที่เข้ามาสูญเสียไปกับการเดินทางอย่างบางคนมีแผนเดินทางไปต่างประเทศ อาจจะต้องจองตั๋วเครื่องบินจองทัวร์จองที่พักอะไรต่างๆ มันก็เลยกลายเป็นว่าในช่วงนี้การเงินสะดุดติดขัดเพราะมีเกณฑ์ของการเดินทางเกิดขึ้น ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เอ็ม เมื่อกี้ Emperor ไม่พอแล้วนะ ยังได้ไพ่ สังฆราชอีกนะคะ Hierophant ไพ่สังฆราชก็บอกว่าถึงแต่ถึงอย่างไรก็ตาม ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภเนี่ย มีโอกาสที่จะได้อะไรแบบฟลุกๆเข้ามานะ แบบไม่คาดคิดแล้วก็ไม่ต้องมันก็คาดหวังไม่ได้ เดาไม่ได้แต่มันจะได้มาแบบฟลุกๆ คุณเป็นคนที่รักลูกน้องบริวาร คุณเป็นคนที่รักพวกพ้อง เพราะฉะนั้นน่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่รักพวกพ้องก็จริงแต่เป็นการรักพวกพ้องแบบมีระเบียบมีขั้นตอน แต่ลูกน้องข้าใครอย่าแตะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเป็นคนเป็นช่วงจังหวะที่มีอำนาจวาสนาบารมีอยู่นะ เพียงแต่ต้องมีกฎมีระเบียบในการที่จะวางแผนปกครองคน มันถึงจะทำให้คุณปกครองคนได้อยู่หมัด ถ้าไม่มีกฎไม่มีระเบียบไม่มีการวางแผนในการปกครอง ลูกน้องก็อาจที่จะปีนหัวเราได้เลยทีเดียว ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่โอ้ ราชาดาบ คุณดูนะไพ่ใหญ่เยอะมากเลยนะไพ่ราชาสามใบแล้วนะ อยู่ใกล้ๆกันคำว่าราชาดาบคุณเป็นคนที่ชอบลงมือทำงานด้วยตัวเอง ต่อให้มีลูกน้องบริวารก็ต้องลงไปคลุกคลีทำด้วยตัวเอง แต่ถ้าไม่มีลูกน้องบริวารฉันก็สามารถทำร่วมกับผู้อื่นได้ หรือสามารถทำคนเดียวได้ งานที่มีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลงานที่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น ดังนั้นมันจึงทำให้คุณน่ะอยากมีชื่อเสียงจึงไม่ไว้วางใจใคร ต้องลงมือคลุกคลีทำด้วย เพื่อให้ผลงานออกมาได้ผลที่ดี มีประสิทธิภาพและทำให้คุณมีความมั่นคงในด้านหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้น มาดูว่าอ่าทำงานมันก็ย่อมมีคู่แข่ง เพราะฉะนั้นพอเราเราทำงานมีคู่แข่ง เราก็ต้องไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญ เพื่อให้คู่แข่งของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าขึ้นมาทัดเทียมกับเราได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าเราควรไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับด้านใดจะทำให้คู่แข่งไม่สามารถแซงเราขึ้นไปได้นะคะไพ่ใบต่อมาได้หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญบอกถึงการที่เรียกว่าเรามีโอกาสที่เราจะได้รับโอกาสจากผู้อื่นจากคนที่ผลักดันสนับสนุนเราหรืออาจจะจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้การเคารพนับถือ ดังนั้นเราไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญเพื่อให้เขาเมตตาเราให้เขาสนับสนุนเรื่องงานเรามันก็จะทำให้เราได้แบบง่ายๆได้แบบกล้วยๆเลยนะคะไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สองไม้เท้าสองไม้เท้าอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับออนไลน์หรืออาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศการนำเข้าส่งออกหรืออาจที่จะบางคนไปเรียนต่อต่างประเทศหรือบางคนอาจจะไปดูงานต่างประเทศหรือบางคนอาจที่จะติดต่อธุรกิจกับชาวต่างชาติก็ได้หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศแต่อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้เพียงแต่มีการวางแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะมาดูไพ่สรุปใบสุดท้าย ไพ่สรุปใบสุดท้ายได้เก้าเหรียญเก้าเหรียญเขาบอกว่าชาว ราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภเขาบอกยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งยิ่งอยู่บนกองเงินกองทองใครที่โสดโสดไปเลยโสดไปก่อน อย่าเพิ่งไปคิดมีคู่ในเดือนพฤศจิกายนนี้เอาเงินไว้ก่อนการเงินของคุณจะมั่นคงขึ้นส่วนใครที่มีครอบครัวแล้วอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน เราอยู่ทางนึงแฟนอยู่ทางนึงแต่เรื่องเงินเงินทองทองแล้ว ถ้าเป็นผู้ชายเกิดราศีพฤษภจะให้ผู้หญิงเป็นคนเก็บมันถึงจะมีถึงจะเก็บอยู่แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเป็นชาวราศีพฤษภแฟนคุณจะให้เงินคุณเป็นคนเก็บนะคะ มาดูว่าเราจะต้องเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับด้านใดถึงจะดี ไพ่ใบแรกได้ให้สวดพระคาถาประจำวันอาทิตย์หกจบในช่วงวันพุธนะคะในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีสวดในวันพุธวันพุธเน้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอกสารสัญญาคำพูดคำจาที่ตกปากรับคำต่างๆนานา สวดในสวดพระคาถาบูชาพระอาทิตย์นะคะ ดาวเอ่อสวดพระคาถาประจำวันวันเกิดคือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ปีนี้ โลกาวินาศดังนั้นสวดเพื่อไปดับโลกาวินาศคำพูดคำจาที่ไม่ดีที่ไม่ได้ระมัดระวังคำพูดให้คุณไปสวดซะเริ่มต้นตั้งแต่วันพุธแรกของเดือนพฤศจิกายนมันจะทำให้คุณระมัดระวังคำพูดมากยิ่งขึ้นจะทำให้คำพูดของคุณมีอำนาจวาสนาบารมีมากยิ่งขึ้นทำให้คำพูดพูดออกไปแล้วมีคนยำเกรงมากยิ่งขึ้นพูดอะไรแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ดังใจปรารถนาไพ่ใบต่อมาได้ ได้ไพ่สวดพระคาถาประจำวันอังคารในวันอังคารแปดจบเสริมเรื่องด้านหน้าที่การงานสวดในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จะเป็นการเสริมเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงานทำให้เรากล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมากยิ่งขึ้น การสวดพระคาถาประจำวันอังคารในวันอังคารนะคะมันเป็นการที่เรียกว่าทำให้งานของคุณเนี่ย ที่มันสะดุดติดขัดหรือที่คิดแล้วไม่กล้าทำไม่กล้าตัดสินใจมันจะทำให้เรากล้าตัดสินใจมากยิ่งขึ้นงานดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใส่เครื่องประดับ สีฟ้าหรือพลอยสีฟ้า หรือหินสีฟ้าในวันจันทร์นะคะใส่เครื่องประดับสีฟ้าสีฟ้าแทนวันศุกร์นะในช่วงเวลา สิบเจ็ด สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาให้ใส่ในวันจันทร์เครื่องประดับสีฟ้าแทนวันศุกร์วันศุกร์ปีนี้นะคะทั้งอธิบดีทั้งธงชัยไปเสริมให้คุณเนี่ยจะได้มีโชคลาภเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงานจะได้ราบรื่นไม่มีใครคอยขัดขวางส่วน ใส่เครื่องประดับสีฟ้าในวันในวันจันทร์วันจันทร์เสริมเกี่ยวกับเรื่องเสริมเสน่ห์ให้กับตัวคุณคนเห็นหน้าปุ๊บเนี่ยคนเรานะเป้าหมายแรกของการมองมองมันคือใบหน้าเพราะฉะนั้นใบหน้าคุณจะทำให้มีออร่าดูมีเสน่ห์ทำให้คนที่เข้าไปติดต่อพูดคุยธุรกิจเนี่ยเขาจะลงเอยเขาจะตอบตกลงกับคุณได้อย่างง่ายๆนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนแล้วค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ